สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดงนะคะ เจ้ยพาไปหาหน่อไม้ พาไปดูบรรยากาศ พา FC ไปชมวิวทิวทัศน์ ป่าเขานะคะ ภูเขา ป่าหน่อไม้นะ หาหน่อไม้ หาเห็ดหาป่าหน่อป่าหน่อไม้ ป่าหน่อไม้ทั้งเบิด เขาพาไปเต็กนะ พาไปหา ไปเรื่อยๆ พาไปหาใส่เรื่อยๆแท้หน่อไม้หลายกับพาไป บ่แม่นกับบ่เป็นหยังพ่อแล้วกับเมื่อหน่อไม้หน่อไม้ จะออกลูกออกหลานแล้วนะคะ หน่อไม้
ลงไปแปดท่านลงมาเที่ยว
โอ้ นี่นะคะ จะออกลูกออกหลานแล้วเด้อหน่อไม้ เอา เงียงเอาง่า มันแล้วก็ เอาเอาเอาหน่อไม้ก็ได้หน่อใหญ่ๆหน่อใหญ่ๆ
มีแต่กวดน้ำให้เพิ่นแล้วเพิ่นใบหน่อไม้นะใบอยู่บ่
สุดายังบ่มาได้ค่อยพาเอาหน่อไม้ก่อน เอาหน่อไม้อีกสักก่อนมันงามปาดนี่หักหักหักเอา โอ้ เอาแล้วเอาแล้วมองนี้คุณ เอาหมองไม้ไปเอาหมองไม้มองนี่บ่เห็นปลายมันเขาเอาแล้วทำเป็นฝายชะลอน้ำ น้ำ เอาให้ นู่นนี่นั่นเนาะ ได้หาอยู่หากินกันป้าเออ นี่หน่อไม้หน่อไม้ค่อยเอาหน่อไม้อีกสักก่อนหน่อใหญ่ๆหน่อใหญ่ๆงามๆอวบๆอ้วนๆแถวนี้แห้งสีงามเพราะว่ามันเป็นอันนั้น
งามบ่แม่
มันเป็นน้ำ
มันอันนั้นบ่
นี่น้ำกับนี่
อยู่ใกล้ห้วยบ่
อยู่ใกล้ห้วย
โอ้
พุ่นปลาหน่อไม้ปลาหน่อไม้พุ่น
แปดแล้วก็
พุ่นฟังพุ่นนั่น
บ่เฮ้ยสิเลย
เจอภูฝาย
ไปแม่ไปหักหน่อไม้ฟังพุ่นแม่เจ้าพุ่น
ฮะ
พุ่น เจ้าไปหันไปเอาไป
โอ
หน่อ้ไม้ทั้งเบิด
น้ำใส
ป่าก็เห็นแล้วสิได้
นี่เลย
อ๋อมันลอยอยู่นั่นทำเห็นบ่
แถวนั่นแล้ว
นี่
มุตุมานั้นลงมาที่แรก
น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาอ้าวเฮ้ยไปตาพ่อค่ายมาพูดเลยนะเฮ้ย
เออ
หน่อไม้เนี่ยยูเตอร์ฮันอันทางเนี่ยยูเตอร์ฮันลืมมาเมื่อนั้นนะหาเธอนี้เนาะ
นั่นหน่อไม้นั่นเอา คอยไปเอาอีกสักก่อน
เอาอีมารถตูไปซ้อมท่าเด้อ
ไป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 สอมถาไป ไปแม่ดาเจ้าอยู่พุ่นบ่ ปาด
อุ้ยน้ำ น้ำเย็นเป็นตาอาบเลย
ไป เฮาสิไปทางใดอีกเอาอีกอยู่บ่
เขาก็กินได้บ่แม่นบ่น้ำแบบนี้นะ
กินได้เบิดนั่นแล้ว อึ๊บ ไปมาเอาหน่อไม้ก่อนข่อยเห็นหน่อไม้ ข่อยเห็นหน่อไม้ข่อยเห็นหน่อไม้งามงาม
น้ำใสเย็นนะคะ
โอ้ มีแต่หน่อมีแต่หน่อ หน่อไม้เล็กหน่อไม้ใหญ่ก็มี พาดนี่เนาะ ขึ้น นั่นเบิดแล้ว ขึ้นเฮือนพ่อเฮือนแม่ กำลังออกหน่อออกแหนง นะคะ พ่อละไปพ่อละไป พ่อละไปหน่อไม้นี่ ไปพ่อแล้วก็ไป มันหลายแล้ว เดี๋ยวสิแบกบ่ไหว เจ้าเฮ็ดอีหยังเจ้ากินน้ำบ่ ปาดเนาะ มันจะหนองามงามหนอใหญ่ๆ น้ำก็ใสใส มีแต่ปลามีแต่ปลา งามคักงามแน่ พา FC มาชม ห้วยน้อง ป้านี่กำลังออกตุปุติปินี่ ตุปุติปิ เอาอันนี้ล่ะเอาเงียงเอางามันนี่ล่ะมันจะงาม เอาหลายแถบ่ เห็นมันงามแล้วเอาอีก ป่าอุดมสมบูรณ์นะคะ สถานที่ท่องเที่ยว โอ้ ชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นเพราะว่า มีแต่น้ำ มีแต่น้ำทั้งนั้นเลยนะคะน้ำใสไหลเย็น ปาด พา FC มา อันนั้นก็มาปะ อันนี้มันคือออกนอหน่อยนอต่ำเถอะนี่
ฮะมันกำลังออก
เนาะไม่ต้องเอาเนาะเอาไว้ให้มันใหญ่
เอาโลด
ไว้ให้มันใหญ่ซะก่อน
นอกขาวๆมันแห้งคัก
มันมันอันนั้น มันต่ำอยู่
ตำพูดบ่
อืมไป ทาง
เข้ามาทางเส้นนี้มันสิ
ทางเส้นนี้แป้นแป้นเนาะ
มันสิออกหากันบ่
ออกหากันเบิด หากันเบิดนั่นล่ะ เห็นดวงใหญ่ๆนอใหญ่ๆก็เอาอีกโอ้
หักขึ้นแต่
เห็นไหมคะเห็นไหมคะนี่ โอ้โหหาง ปาด มันก็อ่อนซ่อนมันก็ได้เอานั่นแล้ว โอ้ จังหน่อยมันก็แตกออกมาอันแหนงมันนะ
เออแห้งหักแห้งออกเนาะ
ไป ไปไปไป
มองงามเนาะไม่ถึงเนาะ
งามงาม
พอละคันได้ข้าวปลาละเมิดมือ
แดง นั่นละ
คันได้ข้าวปลาละเมิดมือ
เขาปลากับเบิดมือคือกันนั่นละ
ปาดหนึ่งงามเลย
ไป ฮัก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 มา
อดใจไม่ไหว
ไปได้หลายแล้วมันสินักมันสิ
แบกไปบ่ฮอดเนาะ
เอาไปบ่ฮอด
มันสิไปแบกไปบ่ฮอดเด้
ไปบ่ฮอดไปบ่ฮอดแล้วแต่ว่ามันอ่อนซ่อน <laughs> อ่อนซ่อนอ่อนซ่อน
งามคักเนาะ
มันอ่อน อ่อนซ่อนหน่อไม้ ไปหาหน่อไม้ไปหาหน่อไม้ เอ้ย สบายนั่นแหล้วมาหาหน่อไม้แถวนี้มันเป็น
ก็มันหนี
โอ้ย
เลี้ยวเข้าไปก็เห็นหน่อไม้
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว อืม ไป ไปเฮายางก่อนเฮาพอแล้ว เฮาสิเอาบ่ได้มันหนัก มันอ่อนซ่อนเนาะ เห็นแล้วอ่อนซ่อน ทางกับแป้นครับ ทางหาหน่อไม้ ป้า เสียดายเสียดายก็เลยเอาเยอะ มันหลายอีหลี ได้เยอะแล้วนะคะ กระสอบปุ๋ยเฮาอยู่พุ่นบ่ ป้าพ่อแล้วพ่อแล้วหน่อไม้นะมันสิเอาไปบ่เบิด
แก่ไปบ่ หามบ่
<laughs> หาม
ร้านแต่เพื่อของมันหลายอยู่แต่เห็นเขารู้
เอา หามเอา
จ้าไม่เยอะ
หามเอาหามเอาไปนี่ละมันหลายคนอยู่
หามเต้นเดี๋ยวหาม
มาเด้อมาเด้อ พ่อแล้วพ่อแล้วมันหลายแล้ว มีแต่หนอใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ยหน่อไม้ พูดว่าคักพูดว่าแน่ มาถือปลาหน่อไม้พอดี
เว้ยทางเตือนก็บอกแพ้บอกโกมันนะ
อืม
ไปทางไหนก็หลาย ไปทางนี้นะห้ามเพื่อนไปนี่นะมันละเป็นผู้มาห้าวลงไปวามเปิ้นไปทางคนก็ลงไปเสื้อหงกับบินไป
อืมงามงามงามครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้สำนีสักก่อนเด้อ
เอาดองมัน
ไว้พอกันใหม่คลิปหน้า คุณมาแล้วมาแล้ว
ถือไปเลย
หาบมาอีกแล้ว
เห็น
หาบมาอีกแล้ว
แล้วมันถือไปบนโลดมันติดแล้วนี่
มันเต็มแล้วมันถือไปได้บ่ หาบมาแล้วหาบมาอีกแล้วเพราะว่าหน่อไม้บ่อืด
เออเห็นหลายก็แห้งไปเต็ก
มันงามเนาะมันอ่อนซ่อนเนาะ
ถือไปเลยเต้น
ฮะถือไปไม่ได้
ถือไปจะสอบปุ๊บ
ถือไปไม่ได้มันหลุดแล้วนี่
ถือปันเดียวถือ
ไปถือถือ
ปันเดียวถือไปถือไป
ถือก็ถือ
เอาเก็บมาเชื่อบองมันน่ะ
พากันถือพากันถือ โอ้หลาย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 
เก็บมาเชื่ออันนั้นเลยแบงค์ซอมาเขาอันนั้นมันเลยไม่ต้องเอาบองมันน่ะเออเอ็ดเอานั้นไม่เลยโอ้มันงามเลยบอง
ไว้พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อสวัสดีค่ะ
มันมันพ่อล่ะ